เชื่อว่าหลายๆคนยังหลงผิดเหมือนกันนะครับผม ผมเองก็ เคยหลงผิดนะครับ ว่าการมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆนะครับผม คือการที่เราจะไปตอบคอมเมนต์เพื่อนๆหรือไปดูคลิปของเพื่อนๆนะครับ แล้วก็กดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับที่หลายๆคนได้เห็นคลิปแบบนี้นะครับผม คือจริงๆแล้วมันก็เป็นกลไกของผู้ทำคลิปนะครับ จริงๆแล้วการมีปฏิสัมพันธ์มันไม่ใช่ตรงนั้นนะครับพี่น้อง การมีปฏิสัมพันธ์ก็คือ การที่เราได้ไปตอบ คอมเมนต์อยู่ใต้คลิปของตัวเองนะครับ ตอบคอมเมนต์แบบนี้นะครับผม เนี่ย แบบนี้นะครับถ้าเป็นสีดำเข้มแบบนี้นะครับ คือเรายังไม่ได้ตอบนะครับผม เนี่ยครับ หลายๆคนยังหลงผิดนะครับ เราต้องเข้ามาเช็คหลังบ้านนะครับผม เพราะว่าระบบ Facebook เขาก็ไม่ได้แจ้งมาทุกคอมเมนต์นะครับ ฟังผมไว้ดีๆนะครับว่า ระบบไม่ได้แจ้งคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะครับเราต้องมาดูที่หลังบ้านตัวเองนะครับผม ถึงจะเห็นคอมเมนต์พี่น้องทุกคน นะครับ อย่างกรณีแบบนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ตอบนะครับผมเมื่อ16ชั่วโมงที่แล้ว นะครับ เพราะว่าก็มัวแต่ยุ่งกับงานนะครับ อันนี้เราก็ต้อง เข้ามาตอบ นะครับ ขยันตอบคอมเมนต์นะครับ ไม่ขยันไม่ได้นะครับผม ก็จะมีสติกเกอร์บ้างอะไรบ้างนี้ใช่ไหมครับก็จะทำให้ดึงดูดผู้รับชมนะครับ คือการมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีก็คือแบบนี้แหละครับ ไม่ตอบคอมเมนต์คำหยาบคายหรือความรุนแรงอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็หายแล้ว เห็นไหมครับทุกคนว่าการตอบคอมเมนต์นะครับ มีประโยชน์มากนะครับพี่น้องครับ ไม่ใช่ว่า ลงแต่คลิปอย่างเดียวนะครับแล้วก็ไปดูคลิปเพื่อนๆนะครับผมไปนั่งดูแต่คลิปเพื่อนๆนะครับไปกดไลค์กดแชร์ทำได้นะครับอันนี้ผมไม่ได้ว่านะ แล้วแต่บุคคลนะครับ ส่วนตัวผมเองก็ เคยหลงผิดมาช่วงทำคลิปใหม่ๆนะครับพี่น้อง ก็อยากให้พี่น้องเข้ามาเช็คหลังบ้านบ่อยๆนะครับผมคือมาเช็คในนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้แหละครับคือหลังบ้านของครีเอเตอร์นะครับผม ต้องเข้ามาเช็คบ่อยๆนะครับ อย่างกรณี ว่าด้วยเรื่องคลิปของเรานะครับผม คลิปของเรา จะไม่มีการแจ้งนะครับผมในหน้า Facebook นะครับ จะไม่มีการแจ้งว่าเสียงเราติดลิขสิทธิ์หรือไม่ติดลิขสิทธิ์เสียงนะครับ
มาครับทุกคน
ตัวนี้เราก็ต้องเข้าไปที่ Google Chrome นะครับผม สังเกตคลิปนี้ดีๆนะครับ คลิปนี้ติด เรื่องเสียงนะครับ แต่ว่าในแอป Facebook ไม่ได้แจ้งนะครับ ทีนี้เราก็เข้ามาดูในหน้านี้นะครับ ในหน้า Facebook Google Chrome นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวจัดการหลังบ้านเราเหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเห็น หมดทุกอย่างนะครับ แล้วก็ เราสามารถดูด้วยนะครับว่าคลิปตัวไหนมีโฆษณาเข้า หรือคลิปตัวไหนไม่มีโฆษณาเข้านั่นเองนะครับ ให้สังเกตคลิปเมื่อกี้ที่ผมบอกนะครับ ว่ามันติดเสียงนะครับผม ติดเสียงยังไง ไม่สามารถเปิดสร้างรายได้ได้นะครับผม นี่นะครับ ต่อให้คลิปของท่านมียอดวิวล้านวิวก็ไม่สามารถเปิดสร้างรายได้ได้นะครับ เห็นยังครับทุกคน เนี่ยครับ <coughs> ใครบอกว่าใช้เสียงนี้เสียงนี้แล้วไม่มีลิขสิทธิ์ ก็ไปพิจารณากันเอาเองนะครับ แต่ส่วนตัวผมเองแล้วผมไม่อยากจะใช้เลยครับ เสียงจากของบุคคลอื่นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เรื่องลิขสิทธิ์เยอะมากนะครับ ผมอยากให้พี่น้องสู้ๆกันต่อไปครับ สวัสดีครับ